Hello, my name is Saria Abe. My nickname is Rijang. I am 8 years old. Today I'm gonna read Pinocchio.
Are you ready?
Yes, I am. The Little Wooden Puppet. ไม้
หุ่นไม้
หุ่นไม้
นี่ไง wooden wooden ไม้ หุ่นไม้น้อย
หุ่นไม้น้อย Once there was an old carpenter.
Carpenter.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เขามี
มี
ช่างไม้คนหนึ่ง His name was Geppetto. เขาชื่อว่า Geppetto and he lived alone in the forest. เขาอยู่คนเดียวในป่า One day
He found.
he found a wonderful piece of wood. "I will make a puppet," he said. ก็วันหนึ่งเขาเจอไม้ที่สวยมาก
เจออะไรนะ
เจอไม้
เจอไม้
ที่สวยมากแล้วเขาก็จะทำตุ๊ก
ตุ๊กตา
ตาตัวหนึ่ง
เขาคิดว่าเขาจะทำตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ทำหุ่น
I call him Pinocchio. He will be my little boy and I won't be lonely anymore. ฉันจะเรียกเขาว่าพินอคคิโอ แล้วเขาจะเป็นลูกของฉัน ฉันไม่เป็นคนเดียวโดดเดี่ยวเลยอีกแล้ว
ฉันจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้วอ่ะ
ฉันจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้ว Geppetto took the wood home and began to make his puppet. แล้วเจเพตโตก็เอาไม้อันนั้นกลับบ้านและก็เริ่มทำตุ๊กตา He made the hair, the face, and the eyes. เขาทำผม ทำหน้า ทำตา Suddenly the eyes move and stared at him. หลังจากนั้น
Stared.
Stared at him. หลังจากนั้นตาของพินอคคิโอก็เริ่มขยับ มันก็เลยทำให้เขากลัว
แล้วก็จ้อง จ้อง
จ้อง
stare at him ก็คือจ้องมาที่เขาจ้อง
จ้องมาที่เขา
Geppetto
Geppetto was
surprised สึด
surprised, but he ignored
He ignored.
it.
Ignore, ignored
Ignored it.
it แต่เขาไม่ ignore แปลว่าไม่สนใจ
ไม่สนใจ
โอเค He kept
He kept working.
เขาก็ยัง
ทำอยู่
ทำงานต่อไป
As soon as Geppetto finished the mouth, it began to laugh.
Began.
Began to laugh. หลังจากนั้นปากมันก็เริ่มขยับ He was surprised.
He was surprised.
He was surprised.
Again.
He was surprised again.
เขาต้องเซอร์ไพรส์อีกครั้ง
เขาต้องตกใจสิ
เซอร์ไพรส์ตกใจประหลาดใจ
ประหลาดใจ
อีกครั้งที่
ครั้งที่เขา
ที่ปาก
ที่ปาก
ปากพินอคคิโอเริ่มหัวเราะ เห็นปะเนี่ย began to laugh เริ่มหัวเราะ
Now he knew the wood
The wood.
The wood was very
very
very special.
เสียง R
Very special.
เก่งมากค่ะ นะ
Stop.
Stop laughing.
Said Geppetto. ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม้นี้มันพิเศษมาก หยุดขำ
หยุดขำได้แล้ว
หยุดขำได้แล้วเจเพโตบอก
พูดก็ได้บอกอ่ะ
The mouth stuck out long tongue. Geppetto made arms and hands. Suddenly the puppet grabbed his yellow wig. หลังจากนั้นเจเพโตก็เห็น
ไม่ใช่หรอกตรงนี้
แล้วลิ้นแล้วปากหยุด
แลบลิ้น
แลบลิ้น
บอกว่าหยุด
ยาว
ไม่ใช่เจเปโตบอกว่าหยุดขำนะ แล้วเจ้าทำไม เจ้า puppet มันก็แลบลิ้นเนี่ย suck out แปลว่าแลบลิ้น long tongue แลบลิ้นยาวออกมา
แลบลิ้นยาวออกมา เจแล้วหลังจากนั้น
เจเปโตก็ made the
arms
the arms and
ทำแขนและทำมือ
ถูกต้องค่ะ
Suddenly the puppet หนูอ่านถึงนี่อ่ะ
อ่ะโอเค
แล้วหลัง
ทันใดนั้น suddenly ว่าทันใดนั้น
ตุ๊กตาตัวนั้น มันก็หยิบวิกสีเหลืองของเขาไป
เก่งมากค่ะ
Pinocchio, give me my wig, he cried and took his wig back.
แปลว่าอะไร Pinocchio เอามานะ
Pinocchio เอามานะ วิกของฉันแล้วหลังจากนั้นเขาก็ร้องไห้ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
ก็เอา
เอาวิกคืนมา
แล้ว Pinocchio ก็คืนใช่ป่ะเนี่ยคืน
Geppetto finished the legs and the feet, but one of the legs stick his nose.
Kicks.
Kicks his nose. Ouch, he cries.
แปลว่าอะไร
เจเพโต เสร็จ
ทำ
ทำ
ทำขาเสร็จ
ทำ
ทำขาและเท้าเสร็จ
เสร็จ หลังจากนั้นเท้าอันหนึ่ง
เท้าข้างหนึ่งก็เตะ
เท้าเตะ
เตะมาที่จมูกของ
พิโน
เจเปโต
เจเพโต Ouch เจ็บ
เจ็บนะ
เจ็บนะ
เขาร้องออกมา
เขาร้องออกมา
คำว่า he cried ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าร้องไห้หรอกหมายถึงว่าเขาร้องออกมาอ่ะ
The puppet jumped onto the table. "Look at me," said the puppet. "I can dance." "Stop that, Pinocchio. Now it will be good," said Geppetto. "You start to school tomorrow." It was dark. Then Pinocchio woke up. He heard a strange noise. Who's that? He asked.
He asked.
He asked. "I'm the talking cricket," said a voice. "This has been my room for 100 years." หลังจากนั้นพินอคคิโอเดตุ๊กตาตัวนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ แล้วก็บอกว่าดูฉันสิ ฉันเตะดูฉันที่ดูตุ๊กตาฉันสิ
No, look at me.
ดูฉันสิ
ดูฉันสิตุ๊กตาพูด
ตุ๊กตาพูดอ่ะฉันสามารถเต้น Stop that. หยุดเดี๋ยวนี้นะพินอคคิโอ
อืม
เดี๋ยวมันก็ดี
นะ No, now be good เป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องเดี๋ยว หมายถึงว่า
เป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้
เป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้
เซจิตพรุ่งนี้ฉันจะให้เธอเริ่มโรงเรียนตอนนี้
เริ่มไปโรงเรียน
ดึกดึกแล้ว แล้วหลังจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันดึกมากแล
มันมืดดึกแล้วมากแล้วพินอคคิโอ
้ว พินอคโคตื่น
ตื่น เพราะว่าได้ยินเสียง
เสียง
ครืดครืด
พินอคคิโอก็เลยถามว่า
เขาคือใครน่ะ ฉันคือ talking แมลงสาบ
จิ้งหรีดลูก
จิ้งหรีด
ฉันคือจิ้งหรีดพูดได้
ฉันคือจิ้งหรีดพูดได้
Said
Said a voice
เสียงนั้นตอบกลับมา
เสียงนั้นพูดขึ้นกลับมาว่า นี่คือห้องของฉันมา100 ปี
ใช่ นี่เป็นห้องฉัน100 ปีแล้วนะ
This is my room now, said Pinocchio.
พินอคคิโอบอกว่า
นี่คือ
โอเค
Pinocchio.
พินอค
You have to leave. I will, said
cricket
the cricket. But first I must
must
say something. Bad boys will never be happy.
อื ม
I'm not bad, I'm going to school tomorrow, said Pinocchio. Remember, you never be a real boy if you are bad. I'm not listening you and
I'm not listening.
I'm not listening anymore, Mr. Cricket. Pinocchio threw a hammer at the cricket. It hit him on the head. The cricket fall down and died. ออกจากห้องฉันเดี๋ยวนี้นะ
Pinocchio พูด
พินอคคิโอพูด เธอนี่เธอต้องออกจากห้องฉัน ฉันเดี๋ยวหลังจากนั้น
คริกเก็ตบอกว่า
คริกเก็ตบอกว่าตอน
ฉันจะไป
ฉันจะไป
แต่
แต่
อันดับแรก
ลำดับแรก
ฉันอยาก I must say ฉันต้องพูด
ต้องพูด
บางอย่าง
บางอย่าง
I must say something ฉันต้องพูดบางอย่าง
บางอย่าง
Bad boy will never be happy
แบบ เด็กไม่ดี เด็กไม่ดี
จะไม่มี
ไม่มีวันมีความสุข
ถูกต้องค่ะ
อะฉันไม่ เป็นเด็ก
I'm not happy ฉันไม่ได้เป็นเด็กไม่ดีนะ
ทุกพรุ่งเนี้ย
พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนแล้ว
จะไปโรงเรียนแล้ว
พินอคคิโอตอบ
พินอคคิโอตอบ
Remember จำไว้ คุณจะ
คุณจะไม่เป็น
คุณจะไม่ได้เป็นคนจริงๆถ้าคุณ
ถ้าคุณเป็นเด็กไม่ดี
อ่า
ฉันไม่ฟังคุณแล้วมิสเตอร์คริกเก็ตพินอคคิโอ
ขว้าง
ขว้าง
ค้อน
ค้อนใส่คริกเก็ต
อืม
แล้วก็
มันไปโดน
โดนเขา
โดนหัว
ของจิ้งหรีด
คริกเก็ตอ่า
จิ้งหรีดดอก The แล้วหลังจากนั้นจิ้งหรีดก็ตกลงมาแล้วตาย
อืมแปลได้ปะเก่งอ่ะ เก่งอ่ะลูก
เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
เริ่มเหนื่อยละ
เยอะ
แล้วอีกหนึ่งสองซ้อมไม่เฉยซ้อมไม่เฉยวันนี้
วันนี้แค่ซ้อมนะ
ค่ะ แต่ว่าไม่หมาม่าจะทดลองให้หนูแปลถูกอ๋อสุดท้ายแล้ว
เออเดี๋ยวไม่ไหว
หนึ่งสองสามพอซ้อมไม่เฉยโอเคอ่ะมา
หลังจากวันต่อมา
ไหนดูสิ
เจเพโตก็
The next morning เช้าวันต่อมา
เช้าวันเดี๋ยวหนูไปทีเดียว Next morning, Geppetto gave Pinocchio his books. "Where your coat, father?" he asked. "I sold it," said Geppetto. "It was too warm." But in fact, Geppetto had sold his coat to buy books for his son. Pinocchio understood what had happened. He hugged his father,
Hugged.
Hugged his father and kissed him. Then
Kissed.
Kissed
พี่จะเห็นดีไหมลูก
him. Then Pinocchio walked to school with his new books. เช้าวันต่อมาเจเพโตให้หนังสือกับพินอคคิโอ แล้วหลังจากนั้นพินอคคิโอก็ถามพ่อว่า พ่อเสื้อคลุมของพ่ออยู่ไหน Pinocchio ถาม ฉันขายเพราะว่า เจเพโตพูด เพราะมันหนาเกินไป มันร้อนเกินไป
อืม
แต่
ในความจริง
ในความจริง เจเพโตขายเสื้อโค้ทเขาเพราะว่าจะซื้อหนังสือให้ลูกเขา
ลูกชาย อืมให้ลูกชายอ่ะ
พินอคคิโอเข้าใจและ
เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็กอ
พินอคคิโอเนี่ยเขาเข้าใจทันทีใช่ไหม
ดและจุ๊บค่ะ
จุ๊บจุ๊บพ่อของเขา
จุ๊บพ่อของเขา แล้วหลังจากนั้นพินอคคิโอก็เดินไปที่โรงเรียนด้วยหนังสือใหม่
อืม
School will be fun, said he said. Today I will learn to read. Tomorrow I will learn to write.
The day
The day after tomorrow I will learn to count numbers. Then I will make some money and buy father another warm coat. Suddenly he stopped and said, "I can hear music.
I can hear.
I can hear music. Where is it come from?"
อืม
ฉันคิดว่าโรงเรียนน่าจะสนุก พินอคคิโอพูด วันนี้ฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่าน พรุ่งนี้ฉันจะเรียนเกี่ยวกับการ
เขียน
เขียน พรุ่งนี้ต่อจากวันพรุ่งนี้ ฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเลข หลังจากนั้นฉันก็จะไปหาเงินเพื่อจะมาซื้อเสื้อโค้ทให้พ่อ หลังจากนั้นเขาก็หยุดแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ฉันได้ยินเพลงอะไรน่ะ มันมาจากไหน โอ้โห
Last one.
Pinocchio ran toward and
Run toward.
one toward
Oh, sorry, ran toward.
ran toward a crowd of people. "What's happening?" Pinocchio asked a little boy. "It's the great puppet show," he said the boy. "Has the show started?" "Not yet, but you must pay to watch." Pinocchio forgot about the school and about his father. He sold books and a rubber picker. Then he went to Pinocchio saw a lot of puppets on the stage. "I can sing, I can dance," shouted Pinocchio, and I don't
Shouted
shouted
Pinocchio.
Pinocchio, and I don't
I don't.
need strings. He climbed onto the strings. "Get off my stage!" shouted of the dictator of the show.
Shouted ลูก Shouted.
Shouting the dictator
Shouted.
shouted the dictator of the show, but
Director.
the director.
Of the show, but they crowd like Pinocchio. They clapped and cheered him. So the
Director.
director gave him 5 gold coin.
Him.
Pinocchio ไปที่ตัวตลกแล้วถามว่ามันคืออะไร แล้วก็ถามเด็กผู้ชายคนหนึ่งว่ามันคืออะไรหรอ แล้วหลังจากนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า มันเป็นโชว์ตุ๊กตาที่ดีที่สุด แล้วหลังจากนั้นเด็กผู้ชายก็บอก แล้วพินอคคิโอก็ถามว่าโชว์มันเริ่มหรือยังพินอคคิโอหลังจากนั้น เด็กผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกว่ายัง แต่เธอต้องจ่ายในการดูนะ แล้วหลังจากนั้นพินอคคิโอก็ลืมเกี่ยวกับพ่อเกี่ยวกับโรงเรียน และหลังจากนั้นเขาก็ขายหนังสือเพื่อกับตั๋วอันนึง แล้วหลังจากนั้นพินอคคิโอก็เข้าไปในโรงแล้วหลังจากนั้นก็เห็นตุ๊กตาเต็มเลยบนทีวีบนวีเอ้ย
บนเวที
บนเวที ฉันร้องเพลงได้ ฉันเต้นได้ พินอคคิโอตะโกน and แล้วฉันก็ไม่ต้องสายบังคับ แล้วหลังจากนั้นพินอคคิโอก็ขึ้นไปบนเวที
อืม
แล้วหลังจากนั้นเจ้าของทีวีเจ้าของเวทีก็พูดขึ้นมาว่า ออกไปจากเวทีของฉันนะ หลังจากนั้นพินอคคิโอก็บอกว่า แต่ตัวตลกชอบฉันนะ เขาก็ตบมือให้ฉัน
ตัวตลกไม่ใช่ ฝูงชนชอบฉันนะ
ฝูงชนชอบฉันนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เชียร์ฉัน
ปรบมือให้ฉัน
ปรบมือให้ฉัน เชียร์ฉัน แล้วหลังจากนั้นดีเทคเจ้าของเวทีก็ให้ตังเขา5เหรียญ Thank you for watching. Goodbye.
Continue.
Continue part 2.